ขนมเส้นซาวน้ำฮ้าลำลำมาละเจ้า เซาะกับข้าวกับป๋ามากินพร้อมป้าเมย์เน้อเจ้า
สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องหมดกู้คู่กู้คนนะเจ้าปะกับป้าเมย์เห็นแล้วเจ้าวันนี้ป้าเมย์จวนมากินอันนี้เจ้าอันนี้ก็ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าจ้ะเพื่อนๆ ป้าเมย์ใส่อันปลาดุกไปตัวเนาะเจ้าข้าวปุ้นซาวเนี่ยค่ะ พริกเผ็ดๆเลยเพื่อนเผ็ดตาสวดเลยก้าเนี่ย ใส่พริกนักไม่นักเหงา อันนี้เพื่อนซาวกับข้าวกับปลามากินพร้อมป้าเมย์เจ้า โอ้ ขออนุญาตคนสักหน่อยนะเพื่อน ขออนุญาตใจมือเนอะเจ้า ขนมเส้นเกิงโลเพื่อน อืดเหรอ ซาวค่ะ อืม คือมาตัวเนอะ มันมาสุภาพนะเพื่อน ถ้าใจซ่อมมันก็บ่ค่อยถนัดอะค่ะ อืม ก็ขนาดแบบ ผักแก้มก็จะมีนี่ค่ะกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวมะเขือละโว้นะคะเพื่อนมันจะมีห่อมะเขือละโว้ มีผักกันจ้องลวกแล้วกับผักชีลาวค่ะ มาจาก อืม เหมาะค่ะ มีปลาดุกอืม ผักชีลาวเพื่อน หวานปานกัน อืม หมดใจเลยจ้ะ ทำไงล่ะ เหมาะเหมือน อืมนัวมากค่ะ อืมมีผักกระจอง ผักกระจองลวกแบบ น้ำปลาห้านี่ป้าเมย์เอาไปต้มมันแบบนะ เอามาซาวค่ะก่อนเอามาซาวขนมเส้นก็เอาไปต้มก่อนค่ะ เหมาะขนาด อืม ปลาดุก อืม อืม เจี๊ยบ เกี๊ยบเขียว หรือว่าบะเขือละโว้เปิ้น อืม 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 ปลาดุกไป น้ำข้น ขนาด นัวมาก หมดกำใหญ่ๆเลย กำใหญ่ล้ำก็บ่ได้แบบปากน้อยค่ะ อันนี้อ่อนดีขนาด วันหยุดบ่ได้ลงคลิปค่ะแบบ พอดีไปธุระ ต่างอำเภอ หมดไป เผ็ดค่ะเพื่อน พริกผงนี่เผ็ดมาก อืม อืม ผักกาดจอง อืม อืม ปลาดุก อืม เผ็ด อืม อืม ใส่ปลาดุกตวยมันแก้เผ็ดได้นะเปิ้น น้ำ <coughs> น้ำซาวมันจะมีความมันของปลาดุกอะค่ะ มันจะทำให้นัวขึ้น อืม อืม ผักกาดจองอ่อนดีขนาด อืม อืม เหมาะค่ะ เผ็ด สุดบ่อยเปิ้น พริกผงอันนี้เผ็ดขนาดเลยอะ พริกผงเนี่ย ปลาดุก อืม อืม เผ็ดมาก อร่อย อืม อิ่มค่ะเพื่อน ขนมเส้นเกินโลหมดหนึ่งค่ะ ปอแล้วเจ้าเพื่อนๆอิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนเน้อเจ้าขอบคุณเจ้าที่พอป้าเมย์จนจบคลิปปะกันใหม่คลิปหน้าเด้อเจ้าสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย